สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาสอนการสร้างอาหารจากเห็ดนะครับ เพื่อ ไปครับปลดล็อกเตาเลเวลสองนะครับ เพราะว่าเตาเลเวลสองเราใช้ในการ สร้างพวก อาหารสีทองแล้วก็อาหารสีแดงครับ โดยถ้าเราไป craft เห็ดจากเตาธรรมดานะครับ มันจะไหม้ขั้นแรกเรามาที่ลูกแก้วนะครับ แล้วก็ เราจะสร้างเป็นกองไฟเลเวลสองนะครับ นี่แคมป์ไฟเลเวลสอง อ่าเราต้องไปสร้างแคมป์ไฟเลเวลหนึ่งกับไม้ก่อนนะครับ แคมป์ไฟเลเวลหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ ไม่ใช่อ่าตัวนี้นะครับแคมป์ไฟเลเวลหนึ่ง craft ไปเลยหนึ่งอัน หลังจากนั้นก็ ต้องไป craft ไม้สินะ ไม้ก็ craft ที่เครื่องนี้นะครับ กดไป ไม้สีฟ้านะครับ นี่อันนี้สองอันนะครับ แล้วก็ craft ไปเลย แล้วเราก็จะกลับไป craft เป็น กองไฟเลเวลสองนะครับ เพื่อใช้ในการทำอาหารเห็ดนะครับ กดที่เดิมแล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างครับ นี่แคมป์ไฟเลเวลสอง craft ไปเลย นี่เราก็จะได้แคมป์ไฟมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปหาเห็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เห็ดตัวนี้ก็จะเกิดเฉพาะตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็วางแคมป์ไฟเลเวลสองไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อ นี่ นี่แล้วก็กด สร้างนะครับ สำหรับ สูตรนะครับ ผมก็ไปหามาแล้วนะครับ ก็คือจะใช้เห็ดหนึ่งอันนะครับ เห็ดหนึ่งอัน นี่กับเนื้อนะครับ น้ำแข็งแล้วก็เนื้อจะเป็น ซุปเห็ดนะครับ มาดูกันว่าจะได้ไหม เริ่ม เราจะรีนะครับ รีให้มันได้ห้านะครับ ถ้าถ้าได้เวลาการทำอาหาร ห้าวินะครับ ก็คือตัวนั้นมันจะ confirm ว่าได้สูตร ที่เราทำแน่นอนครับ นี่ตัวตัวนี้ก็คือไม่ได้นะครับ แต่ว่าได้เห็ดย่างมาแทนนะครับ งั้นเราก็ทำเห็ดย่างเลยแล้วกัน เห็ดย่างก็เอาเห็ดมาย่างเฉยๆนะครับ ไม่ต้องทำอะไร ใส่เห็ดอันนึง เห็ดตัวนี้ก็หาได้เฉพาะตอนกลางคืนนะครับ ค่อนข้างหายากเลยแหละ นี่ใส่ไปเลย ชึบ นี่นะครับ ถ้ามันเป็นห้าวิมัน confirm นะครับ ว่าจะได้เห็ด แล้วก็มาดูสูตรนะครับ ถ้าเราทำสำเร็จไปแล้วนึงมันจะบันทึกสูตรไว้ให้นะครับ อ่า อยู่ ตรงนี้นะครับ นี่สูตรเห็ดย่าง เราก็ craft ไปเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะใช้แค่ห้าอันมั้ง นี่นะครับ เราก็ craft ไปห้าอันนะครับ เพื่อไปปลดล็อกนะครับ เห็ดย่าง อืม นี่นะครับเพื่อเสียแล้ว อันสุดท้ายนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นซุปเห็ดนะครับ ซุปเห็ดก็จะใส่เห็ดหนึ่งอัน แล้วก็เป็นเนื้อกวางนะครับ แล้วก็เป็นน้ำแข็งใส่เข้าไปเพื่อ นี่สิบวินะครับ อ่า เราต้องมาลุ้นกันนะครับ ถ้าเป็นสิบวิมันจะได้หรือไม่ได้นะครับ เราต้องลุ้นกัน แต่ถ้าเป็นห้าวิคือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เชื่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันเป็นสิบวินะครับ เราจะมาลองคราฟอีกรอบนึงนะครับ นี่ใส่เข้าไปเหมือนเดิม นี่นะครับ ตัวนี้ห้าวิได้แน่นอนนะครับ น่าจะได้ซุปเห็ดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชึบ นี่นะครับ เรียบร้อย หลังจากนั้นถ้าเราคราฟเสร็จนะครับ มันก็จะปลดล็อกนะครับ เราก็มาคราฟต่อที่สูตรอาหารได้เลย อยู่ตรงไหนนะ อ่า น่าจะอยู่ข้างบน นี่ไง นี่นะครับ เราก็คราฟตามสูตรนี้เลย เราก็กดรัวๆเลยนะครับ ถ้าอาหารที่จะคราฟสำเร็จนะครับ มันต้องเป็นที่ห้าวินะครับ นี่เป็นห้าวิ แต่ถ้าเกินห้าวิเราก็กดรีคุกนะครับ เพื่อให้มันสุ่มได้เวลาใหม่นะครับ นี่ห้าวิรัวๆนะครับ ก็จะได้แหละ ห้าชิ้น ชึบ นี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะวาร์ปกลับบ้านนะครับ เพื่อไปปลดล็อกเตาของเรา นี่เราก็มาปลดล็อกเตาที่ลูกแก้วนะครับ อยู่ตรง ครับ นี่เตาเลเวลสองนะครับ นี่ ใช้อาหารห้าชิ้นนะครับ นี่ปลดล็อกไปเลย รอหนึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยว เราจะมาให้ดูกันอีกทีนะครับ
One hour later.
รอมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ น่าจะเสร็จแล้ว เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็กด เวทออกเลย แล้วเราก็ ขึ้นไปเอาเตา เลเวลหนึ่งของเรานะครับ น่าจะอยู่ข้างบน อ่า เดี๋ยวดูก่อนมันใช้อะไรบ้าง นี่ ใช้หินกับเตาเลเวลหนึ่งนะครับ ก็คือไม่ได้หาอะไรเพิ่มแล้ว แค่ไป ทำลายเตาออกนะครับ นี่เราก็กดตัวนี้นะครับ แล้วก็กดลูกค้อนเพื่อเอาเตาออกนะครับ แล้วเราก็จะไป คราฟเตาเลเวลสองมาแทนที่นะครับ ว่าเตาเลเวลสองจะทำอาหารได้หลากหลายชนิดนะ เป็นไอเทมที่ควรมี นี่เตาเลเวลสองเพื่อ คราฟไปเลย เราไปวางแทนที่นะครับ สำหรับเตาตัวนี้ก็สามารถทำอาหารสีทองได้เลยนะครับ สีทองสีแดงก็น่าจะทำได้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะทำสีแดงได้ด้วย เพราะว่า เตามัน สูตรที่เลเวลสองนะครับ นี่ ก็วางไปเลยนะ ตรงนี้แหละ นิดนึง นี่สวยพอดี ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ พยายามทำอาหารเห็ดนานมากนะครับ จนค้นพบว่ามันทำในเตาเลเวลหนึ่งไม่ได้นะครับ ต้องไปทำในกองไฟเลเวลสองนะครับ เพราะว่าทำในเตาเลเวลหนึ่งมันไม่นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ